สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป เกี่ยวกับต้น ต้นไม้นะครับต้นไม้มงคล ต้นนี้ก็มีชื่อว่าต้น รวย ไม่เลิกนะครับ นี่ฮะหลายๆท่านหลายๆบ้านก็อาจจะปลูกไว้นะฮะ ใบเขาค่อนข้างที่จะออกด่างๆนะครับนี่ฮะ เป็นลายจุดๆแบบนี้นะครับ ผมก็เคยมีลูกค้าท่านหนึ่งบอกว่าลองลองนำมาปลูกดู ต้นรวยไม่เลิก ถ้าต้นไม้ชนิดนี้ออก ออกดอกนะครับ อาจจะมีโชคมีลาภในการ เสี่ยงโชคกับ หวยรัฐบาลนะครับ ผมก็ได้ลองนำมาปลูกดูนะฮะ ตอนนี้เขาได้ออกดอกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อันนี้คือดอก ดอกที่สองแล้วนะฮะ ดอกแรกดอกแรกนะครับในนี้ฮะเขาก็หล่นหมดแล้ว ส่วนดอกนี้ที่ออกมา ไม่มีโชคมีลาภนะครับ แต่ส่วนดอกนี้นะครับดอกที่สองที่โผล่ขึ้นมาเขาก็ให้โชคให้ลาภเราจริงๆนะครับสมกับชื่อของเขา ชื่อว่า รวยไม่เลิกนะครับ นี่ก็คือ ลอตเตอรี่นะครับที่ผมได้ ไปเสี่ยงโชคมานะครับ เป็นเลข หก หนึ่งแปดนะครับ ก็ไปตรงกับสาม ตัวท้ายของ รางวัลที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นลอตเตอรี่ สามตัวบนนะครับเราก็ไม่สามารถจะไปขึ้นเงินรางวัลได้นะครับ แค่เรานำมาฝาก ให้ทุกท่านที่ได้รับชมในคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ได้รู้ว่า ท่านใดที่ปลูก ต้นรวยไม่เลิกนะครับต้นไม้ชนิดนี้นะครับ เขาก็ให้โชคเราจริงๆนะฮะ อาจจะไม่ได้งวดนี้นะครับก็อาจจะ เป็นงวดถัดไปนะฮะก็ลอง มาปลูกเอามาปลูกกันดูนะครับเผื่อจะมีโชคมีลาภ กันนะครับเพื่อจะได้ปลดหนี้ปลดสินกันได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป ต้น รวยไม่เลิกนะครับ ออกดอก ก็ มีโชคมีลาภนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมใน คลิปนี้แล้วนะครับ ที่ยังไม่ไม่ตัดสินใจจะปลูกต้นรวยไม่เลิกนะครับ ก็ลอง หานำมาปลูกดูนะครับเผื่อที่ เราจะได้ปลดหนี้ปลดสินแล้วก็ได้ โชคลาภโดยที่เราไม่ได้คาด คาดหวังไว้นะครับก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี ทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ